คราวนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นอีกแล้ว และครั้งนี้ก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นด้วยนะครับ โดยเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดทหารพราน ที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาเสียชีวิต1นาย และก็ได้รับบาดเจ็บ 6 นายนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ตอบโต้การบังคับใช้กฎหมายนั่นเองครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4116 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 นะครับ ก็ได้ร่วมกับทางกองร้อยทหารพรานที่ 4109 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 จำนวน 7 นาย หรือว่าก็คือ 1 ชุดปฏิบัติการนั่นแหละครับ ทั้งหมดนั้นออกไปลาดตระเวนจรยุทธ์ด้วยการเดินเท้าเพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จนกระทั่งเดินทางมาถึงบริเวณกูโบ บ้านปูลามอง หมู่ที่ 6 ตำบลเกะรอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา คนร้ายก็จุดชนวนระเบิดขึ้น แรงระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่หนึ่งนายเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุครับ ทราบชื่อคืออาสาสมัครทหารพรานอานัทมยาอิง สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4116 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 และนอกจากนี้มีเจ้าหน้าที่อีก 6 นายได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็มีการลำเลียงส่งไปที่โรงพยาบาลกระเพาะเพื่อช่วยชีวิตเป็นการเร่งด่วน ประกอบไปด้วยจ่าสิบเอกกมลดีเสมอ อาสาสมัครทหารพรานทัศนัยเพชรมณี อาสาสมัครทหารพรานสมชายชายแหวง อาสาสมัครทหารพรานอนุภาพแก้วแฝก อาสาสมัครทหารพรานกาดกวีเครือพันธ์ และอาสาสมัครทหารพรานพงศรสิริสินพลปืนเล็กครับ ทั้งนี้ในจำนวนผู้บาดเจ็บ1ใน 6 นายนั้นพบว่ามีอาการสาหัสครับ จึงได้นำส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เพื่อไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์มอ.หาดใหญ่แล้ว ส่วนการสร้างความปลอดภัยและก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่หลังจากเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 4116 ก็ปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุ และก็ประสานให้เจ้าหน้าที่ EOD เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ซึ่งอยู่ในระหว่างการรวบรวมวัตถุพยานหลักฐานต่างๆ เพื่อที่จะขยายผลติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุดนั่นเอง ส่วนทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานอานัทมยาอิง กองร้อยทหารพรานที่ 4116 หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 41 ที่เสียชีวิต ขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชน เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายนั้นต้องการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ ซึ่งพุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อเป็นการตอบโต้จากเหตุบังคับใช้กฎหมายในห้วงที่ผ่านมา ซึ่งคนร้ายนั้นมีพฤติกรรมเฝ้ามองการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลาพอสบโอกาสจึงได้ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ครับ